ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ชาวนาเฮนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ 31 ตุลาคม 62 ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าว 5 ชนิด อีก 3 วันนะคะ รอรับเงินส่วนต่าง รอบที่ 2 นี้ได้เยอะกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมดูนะคะว่าข้าวชนิดไหนได้บ้างนะคะ ในรอบที่ 2 ขอขอบคุณข้อมูลข่าวนะคะ จากฐานเศรษฐกิจสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าว 5 ชนิดนะคะ ในรอบที่ 2 จะมีเพียงข้าว 2 ชนิดนะคะ ที่ได้รับเงินส่วนต่างนะคะ โดยชาวนาผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ ในรอบนี้กว่า 200,000 ครัวเรือน ก็เคาะนะคะ ราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าว 5 ชนิดนะคะ ที่ จะมีประกาศราคาอ้างอิงทุก 15 วันนะคะ วันที่ 31 ตุลาคม 2562 นะคะ ทางคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ที่มีนายวิชัยโภชนกิจ อธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธาน มีมติเคาะประกันรายได้ชดเชยข้าวรอบที่ 2 นะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2562 เมื่อประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วนะคะ ก็จะมีการจ่ายเงินชดเชยให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ภายใน 3 วันก็เป็นไปตามคาดนะคะ โดยข้าวเปลือกเจ้ารัฐบาลนะคะ จ่ายชดเชยตันละ 2,440 บาท 27 สตางค์และก็ข้าวเปลือกหอมปทุมนะคะ ได้รับเงินส่วนต่างตันละ 1,028 บาท 88 สตางค์ขณะที่ข้าวอีก 3 ชนิดนะคะ ก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมจังหวัด และก็ข้าวเหนียวนะคะ ไม่ได้รับเงินชดเชยในรอบนี้นะคะ เกษตรกรผู้ที่จะได้รับเงินในรอบนี้นะคะ กว่า 200,000 ครัวเรือน อันนี้จะเป็นตารางเปรียบเทียบนะคะ การเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในรอบที่ 1 แล้วก็รอบที่ 2 นะคะ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ รอบที่ 2 ก็จะได้รับเงินชดเชยเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับข้าวหอมปทุมนะคะสำหรับข้าวเจ้าก็จะลดลง เมื่อเปรียบเทียบกับรอบแรกแล้วนะคะ ข้าวเจ้าก็จะได้ลดลงนิดนึง สรุปนะคะในรอบที่ 2 จะมีผู้ที่ได้รับเงินส่วนต่างชดเชยในข้าว 2 ชนิดก็คือข้าวหอมปทุมแล้วก็ข้าวเจ้านะคะสำหรับข้าวหอมปทุม เกษตรกรจะได้รับเงินชดเชยเพิ่มขึ้นนะคะ จากรอบแรก ส่วนข้าวเจ้าก็จะลดลงนิดหน่อยนะคะ ส่วนข้าวอีก 3 ชนิดนะคะ ก็คือข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ และก็ข้าวหอมมะลินะคะ ไม่ได้รับเงินชดเชยในรอบนี้นะคะ เหมือนกันกับรอบแรกที่ไม่ได้รับเงินชดเชยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ เกษตรกรผู้ที่ได้รับเงินชดเชยนะคะ ซึ่งทางธกส.ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรโดยตรง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องขอขอบพระคุณค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ
คุณแม่แชร์เรื่อง